เอาเร็วอย่ายอมเป่าเร็วแย่งให้ได้เร็ว เร็วแย่งซากุระให้ได้เร็ว เอาเร็วเป่าเร็วไปไหนล่ะเร็วเป่าไปเอาที่พี่ซากุระเร็ว ไปเร็ว ตัวยาวอย่างกับไส้กรอกไอ้เป่าเธอ ตัวยาวอย่างกับไส้กรอกขาสั้นนิดเดียว เอ้ยรู้แล้วทำไมเขาเอาเองมาทิ้งเพราะไม่รู้บ้านเขาให้ผสมอะไรออกผสมอะไรกับอะไรแล้วได้เองออกมา ดูแต่ขาสั้นนิดเดียว <laughs> เอ้ยแต่ตัวยาวอย่างกับไส้กรอกเลยเปาเอ้ย น่าสงสารจริงๆเลยเองนี่ เอาเร็วแย่งเลยเร็วเปาเร็วแย่งเลยแย่งซากุระเร็ว แย่งซากุระเร็วแย่งพี่ซากุระเร็ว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 แย่งพี่ซากุระเร็ว เร็วพี่ซากุระแย่ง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 เร็ว แย่งเร็วแย่งเร็ว เร็ว เดี๋ยวมาปล่อยพี่ปกป้องให้มาเล่นด้วยเหรอ เย่พี่ปกป้องอยู่นั้นครับ เอาเร็ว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 